สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาชวนทุกคนทำเมนูเครื่องดื่มแบบเซตคู่ค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นเซตคู่เครื่องดื่มกับขนมปังปิ้งวิปครีมนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำเป็นชาไทยแล้วก็ชาเขียวค่ะ เสิร์ฟคู่กับขนมปังปิ้งเนยนมวิปครีมนะคะ จะบอกว่าอร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ วิธีทำก็ทำง่ายมากๆ ทั้งตัวขนมปังปิ้งแล้วก็ชาเขียวชาไทยเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของขนมปังปิ้งก่อนเลยค่ะสำหรับขนมปังนะคะ ก็จะใช้เป็นขนมปังกะโหลกแบบแผ่นใหญ่แบบหนานะ หรือใครจะใช้เป็นขนมปังแบบไหนก็ได้นะคะสำหรับวิธีการปิ้งขนมปังนะคะ วันนี้เราใช้เป็นกระทะกับแก๊สปิกนิกค่ะ ใครสะดวกแบบไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปิ้งขนมปัง เตาย่างไฟฟ้า หม้ออบลมร้อนหรือว่าเป็นเตาอบได้หมดเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็นำขนมปังมาเลยค่ะ จะมาทาเนยก่อนนะคะ เนยเราใช้เป็นเนยแท้นะคะ ใครจะใช้เป็นเนยผสมก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะลดต้นทุนนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ ก็นำเนยมาทาบนขนมปังแบบนี้นะคะ ใครจะทาด้านเดียวหรือว่า2ด้านก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ได้เลย อันนี้ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ ล้างมือเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ถ้าทำขายก็แนะนำให้ใส่ถุงมือนะคะ พอเราทาเนยได้แบบนี้แล้ว จากนั้นเราก็จะนำลงไปย่างบนกระทะได้เลยค่ะ ย่างบนกระทะใช้เวลาไม่นานนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะ ถ้าเกิดว่าใช้ไฟแรงนะคะ เขาจะไหม้ได้เร็วค่ะ ใช้เวลาในการย่างไม่ถึง2นาทีนะคะ พลิกกลับไปกลับมาสัก 3-4 รอบก็ได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะ ได้แล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำไปหั่นเป็นชิ้นได้เลยนะคะ อันนี้เราก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เป็นมีดหั่นขนมปัง หรือจะใช้เป็นมีดธรรมดาก็ได้ค่ะ แล้วแต่ตามสะดวกได้เลย จะหั่นเป็น6ชิ้นนะคะ จากนั้นเราก็นำไปใส่จานเสิร์ฟได้เลย วันนี้เราใช้เป็น จานถาดกระดาษแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ วันนี้เราทำเป็น2ชุดนะคะ เราก็จะทำขนมปังปิ้งอีก1แผ่นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะราดเป็นนมข้นก่อนนะคะ ก็จะราดลงไปแบบนี้ได้เลย ใส่มากใส่น้อยตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้เราทำเป็นปังปิ้งเนยนมวิปครีมนะคะ เราก็จะใส่เป็นวิปครีมเข้าไปด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เราใช้เป็นวิปครีมกระป๋องนะ ก็จะใช้เป็นวิปครีมกระป๋องตัวใหม่ของ ไอซ์ฮอท นะคะ ซึ่งก็จะเป็น ไอซ์ฮอท แดรี่วิปครีม ค่ะ ตัวนี้จะเป็นวิปครีมนมแท้จากสเปนเลยนะคะใช้ง่ายได้กับทุกเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูขนมหวานต่างๆ หรือว่าจะบีบเป็นท็อปปิ้งบนเครื่องดื่มก็ได้ค่ะ วิธีใช้ก็ใช้ง่ายเลยค่ะ เพียงแค่เปิดฝามาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการปลดล็อกค่ะ ตรงนี้เขาจะล็อกอยู่นะคะ ก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ได้เลย แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ทำการเขย่าก่อนใช้งานได้เลยค่ะเขย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถบีบใช้งานได้เลย อันนี้เดี๋ยวเราจะลองบีบให้ดูนะคะ วิธีการบีบนะคะ ใครจะบีบวนหรือว่าจะบีบยกขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนื้อวิปครีมเขาก็จะสีขาวเนียนสวยแบบนี้เลยค่ะ รสชาติก็กลมกล่อมได้กลิ่นนมชัดเลยนะคะ หอมอร่อยเลยค่ะ แถมหวานน้อยด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปบีบบนขนมปังปิ้งของเราได้เลยค่ะ อาจจะบีบไม่สวยหน่อยนะคะ อันนี้เราก็บีบยกขึ้นมาเป็นดอกแบบนี้ค่ะ หรือใครจะสะดวกบีบแบบไหนก็ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะ ราดเป็นนมข้นหวานนะคะ ด้านบนสักนิดหน่อยค่ะ แค่นี้ก็จะได้แล้วนะคะสำหรับปังปิ้งนมเนยวิปครีมของเราค่ะน่ากินมากๆเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำเครื่องดื่มต่อกันเลย จะทำเป็นชาไทยแล้วก็ชาเขียวนะคะ แก้ว16ออน อันดับแรกก็จะมาสกัดน้ำชากันก่อนเลยค่ะ ก็จะใช้เป็นเครื่องชงกาแฟสกัดน้ำชานะคะ ก็จะใช้เป็นผงชาอยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะ ทั้งชาเขียวแล้วก็ชาไทยเลยค่ะ ช้อนที่ 2 ไม่ต้องเต็มก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สกัดเอาน้ำชามาที่ 100 ml นะคะ พอได้น้ำชาแล้วต่อไปก็จะใส่ครีมเมอร์เพิ่มความหอมมันค่ะ จะใช้เป็นครีมเมอร์ของ ไอซ์ฮอท All Purpose Creamer Concentrate ตัวนี้นะคะจะเป็นครีมเมอร์สูตรเข้มข้น จะมีความเข้มข้นมากกว่านมข้นจืดถึง 2 เท่าเลยค่ะ จะใส่ไปที่ 20 ml นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ จะใส่แทนนมข้นจืดเลยนะ ใส่แค่นี้ก็ช่วยเพิ่มความหอมมันอร่อยกลมกล่อมแล้วค่ะ ช่วยเพิ่ม body ให้กับเครื่องดื่มนะคะ และที่สำคัญคือไม่กลบกลิ่นชากาแฟหรือว่าวัตถุดิบอื่นๆเลยนะคะ ก็จะใส่ 20 ml ทั้งชาเขียวแล้วก็ชาไทยเลยนะจากนั้นก็จะใส่เป็นนมข้นหวาน 40 ml ทั้ง 2 แก้ว สามารถปรับความหวานได้ตามชอบได้เลยนะคะ ใครที่ชอบหวานมากหวานน้อยเนาะ แล้วก็ทำการคนผสมให้เข้ากันทั้ง 2 แก้วได้เลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแค่นี้นะคะ พอได้แล้วเราก็จะนำเสิร์ฟใส่แก้วได้เลยค่ะ ตักน้ำแข็งแก้ว 16 ออนซ์มาเลย แล้วก็เทน้ำชาไทยชาเขียวลงไปได้เลยค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลย ก็จะเสิร์ฟคู่กันกับตัวขนมปังปิ้งที่เราทำไว้นะคะ เนี่ยเลยค่ะ ก็จะจับเป็นเซตคู่นะคะ ชาไทย 1 เซต แล้วก็ชาเขียว 1 เซตแบบนี้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูได้เลยนะ เพื่อนๆสามารถทำเป็นเมนูเซตขายประจำร้านได้เลยค่ะ อาจจะช่วยเพิ่มยอดขายแล้วก็ดึงดูดลูกค้าด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งก็อร่อยเข้ากันเลยค่ะ ทั้งตัวชาที่มีความเข้มข้นหอมมัน กินคู่กับตัวขนมปังปิ้งเนยนมวิปครีมนะคะ ขนมปังกรอบนอกนุ่มในกับวิปครีมนุ่มๆ หอมกลิ่นนมอร่อยกลมกล่อมเข้ากันมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูได้เลยนะ และใครนะคะที่สนใจวิปครีมกระป๋องของ ไอซ์ฮอท แดรี่วิปครีมนะคะ แล้วก็ตัวครีมเมอร์ ไอซ์ฮอท ออลเพอโพส ครีมเมอร์ คอนเซนเทรต ก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์วัตถุดิบเบเกอรี่ แล้วก็เครื่องดื่มได้ทั่วประเทศเลยค่ะ หรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ ใน Shopee Lazada ก็มีหรือจะเป็น Line My Shop ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ทั้งหมดไว้ให้อีกทีใต้คลิปแล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ